วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของเวย์โปรตีนนั่นเองว่าตัวผมเนี่ยกินเวย์ยี่ห้ออะไรแบบไหนชนิดไหนนะครับผมแล้วก็มาไขข้อข้องใจเพื่อนๆด้วยว่าถ้าเกิดเราอยากจะหุ่นดีเนี่ยเราควรจะกินเวย์แบบไหนนะครับผม เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง toom Style นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของเวย์โปรตีนนั่นเองว่าตัวผมเนี่ยกินเวย์ยี่ห้ออะไรแบบไหนชนิดไหนนะครับผมแล้วก็มาไขข้อข้องใจเพื่อนๆด้วยว่าถ้าเกิดเราอยากจะหุ่นดีเนี่ยเราควรจะกินเวย์แบบไหนนะครับผมอย่างแรกเลยนะผมที่ผมอยากจะเตือนหรือว่าบอกเพื่อนๆเลยเนี่ยก็คือเวย์โปรตีนเนี่ยเป็นเพียงอาหารเสริมเท่านั้นนะครับผมอาหารเสริมผมไม่เคยแนะนำให้ใครที่ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจว่ามึงไปซื้อเวย์นั่นนี่นั่นเลยแทบจะไม่เคยแนะนำใครให้ซื้อเลยโดยซ้ำถ้าเขายังไม่เข้าใจนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆคือผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจกันก่อนนะครับผมว่าเวย์เนี่ยมันคืออะไรและเราควรจะเข้าใจก่อนว่าร่างกายของเราเนี่ยมันต้องการพลังงานเท่าไหร่สารอาหารเท่าไหร่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตต่างๆเนี่ยเท่าไหร่ก่อนที่เราจะซื้อเวย์เพราะว่าร่างกายของคนเรานะผมมันแตกต่างกันนะผมไม่ใช่ว่าทุกคนจะกินเหมือนกันและจะออกมาหุ่นเหมือนกันนะผมมันมีปัจจัยเยอะมากทั้งเรื่องของกรรมพันธุ์ทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันทั้งเรื่องของการฝึกการกินการนอนต่างๆทุกคนต่างกันและทุกคนก็มีค่าพลังงานที่ใช้แต่ละวันเนี่ยต่างกันอีกด้วยและก็แต่ละคนก็ต้องการโปรตีนที่แตกต่างกันอีกด้วยเช่นกันเพราะงั้นแล้วเพื่อนๆเข้าใจก่อนว่าตัวเองเนี่ยต้องการโปรตีนเท่าไหร่พลังงานเท่าไหร่ผมยกตัวอย่างตัวผมตัวผมต้องการแคลอรี่ทั้งวันอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย แคลอรี่โปรตีนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมต่อวันถ้าเกิดตัวผมเองนะครับผมสามารถที่จะกินอาหารหลักกินเนื้อไก่เนื้อหมูกินไข่กินข้าวอะไรต่างๆเนี่ยและได้โปรตีนที่เพียงพอผมไม่จำเป็นที่ต้องกินเวย์โปรตีนเพิ่มเข้าไปเลยนะผมเพราะผมได้รับโปรตีนที่เพียงพอจากอาหารหลักของผมแล้วผมไม่จำเป็นที่ต้องไปเสริมเวย์โปรตีนเข้ามาเลยก็ได้ผมสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้เช่นกันนะครับผมและทีนี้ใครล่ะจะต้องกินเวย์โปรตีนนั่นคือคนที่ขาดโปรตีนนั่นเองอาหารเสริมเราต้องเข้าใจนะครับผมว่าเสริมเสริมส่วนที่เรากำลังขาดอยู่เราขาดโปรตีนแล้วก็กินโปรตีนเข้ามาให้ครบเออเราจะไปกินไก่ปั่นก็ได้อะถ้ามันได้โปรตีนครบก็กินแต่เราจะไปกินเวย์โปรตีนก็ได้ให้มันครบหรือหลายคนเนี่ยต้องการที่จะวางแผนเลยว่าเราเนี่ยจะต้องกินเวย์โปรตีนทุกๆวันอยู่แล้วเราก็เอาเวย์โปรตีนเนี่ยมาเป็น plan ของเราเลยว่าเรากินเวย์โปรตีนรวมกับอาหารหลักของเราแล้วเนี่ยหนึ่งวันได้โปรตีนครบเพียงพอนะครับผมเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่นะผมเวย์โปรตีนเนี่ยถึงแม้เราไม่กินเราสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเรากินเวย์โปรตีนด้วยเนี่ยเราก็จะสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากขึ้นอีกด้วยนะเพราะเนื่องจากเวย์โปรตีนเนี่ยมันก็เป็นอาหารเสริมที่เขาสร้างมาอยู่แล้วนะผมเพื่อที่จะให้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะสร้างกล้ามเนื้อหรือสำหรับคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วนะผมมันมีประสิทธิภาพที่มากกว่าคนที่ไม่กินอยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นถ้าเกิดจะตัดสินใจเลือกใช้เวย์หรือไม่ใช้เวย์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจเพื่อนๆแล้วนะผมทั้งเงินทองขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างนะผมลองตัดสินใจ ดูก่อนนะผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังเพิ่งเป็นมือใหม่ยังไม่ต้องคิดเรื่องเวย์เลยนะครับผมคิดเรื่องการหาความรู้ต่างๆก่อนดีกว่านะครับให้เราเข้าใจก่อนนะครับถ้าเกิดเราพยายามกินทุกอย่างตามหลักการตามข้อมูลที่เรารู้แล้วเนี่ยและเรายังขาดโปรตีนอยู่เราก็ไปซื้อเวย์โปรตีนเนี่ยมาเสริมได้นั่นเองนะครับผมต่อไปนะผมผมจะมาพูดว่าแล้วเวย์โปรตีนเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมเวย์โปรตีนเนี่ยจริงๆแล้วมันคือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมเราจะเรียกว่าเวย์โปรตีนมันจะไม่มีเวย์โปรตีนจากถั่วไม่มีเวย์โปรตีนจากข้าวอะไรแบบนี้นะผมไอ้พวกนั้นเนี่ยเขาก็จะไปเรียกเป็น soy protein หรือว่าโปรตีน plant based ว่าเป็น peanut protein rice protein ก็แล้วแต่นะมันไม่ใช่เวย์โปรตีนจากถั่วไม่ใช่เวย์โปรตีนจากข้าวไม่ใช่เวย์โปรตีนจากถั่วลิสงอะไรแบบนี้นะผมไม่ใช่เวย์โปรตีนจะทำมาจากนมเท่านั้นนะครับผมทีนี้เนี่ยเวย์โปรตีนก็จะเอานมเนี่ยไปสกัดนะผมให้มันเหลือเพียงโปรตีนเน้นๆเลยเพราะเดิมทีแล้วเนี่ยในนมจะมีทั้งโปรตีนน้ำตาลไขมันเหล่านี้เนี่ยอยู่นะครับผมและเขาพยายามสกัดน้ำตาลและก็ไขมันออกไปเพื่อที่จะให้เหลือโปรตีนแบบเพียวๆนั่นเองนะครับผมนั่นเราจะเรียกว่าเป็นเวย์โปรตีนนะครับผมในหนึ่งสกู๊ปหรือว่าหนึ่ง serving ของเวย์โปรตีนเนี่ยจะได้ปริมาณโปรตีนที่สูงมากอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมมันจะได้โปรตีนเป็นหลักเลยนั่นเองทำให้เราเนี่ยกินเวย์โปรตีนเพื่อที่จะเสริมโปรตีนเข้ามาเน้นๆโดยที่ไม่มีอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยเวย์โปรตีนเนี่ยมันก็ยังคงที่จะจำแนกออกไปได้อีกทั้งเวย์โปรตีน concentrate isolate และก็ hydrolyzed whey นะครับผมซึ่งเวย์ในแต่ละแบบเนี่ยหลักๆแล้วนะผมขึ้นอยู่กับสัดส่วนของโปรตีนและก็พวกน้ำตาลและก็ไขมันเช่นกันนะผมในส่วนของ whey concentrate เนี่ยเขาจะเอานมนี่แหละมาสกัดเพื่อที่จะให้ได้โปรตีนเป็นหลักแต่มันยังมีไขมันและก็น้ำตาลเนี่ยที่เข้ามาแทรกอยู่นิดหน่อยจะมีอัตราการดูดซึมที่เร็วนั่นแหละแต่จะไม่ได้เร็วที่สุดนะครับผมทีนี้ต่อไปก็จะเป็น whey isolate whey isolate เนี่ยก็คือจะมีการสกัดที่เป็นโปรตีนเพียวๆไอ้พวกน้ำตาลและก็ไขมันเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะผมคือน้อยมากๆสัดส่วนของโปรตีนอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมนั่นคือแบบโปรตีนสูงมากน้ำตาลและก็ไขมันจะต่ำมากๆซึ่งมันจะทำให้เราดูดซึมโปรตีนเนี่ยได้รวดเร็วมากขึ้นและจะเหมาะกับคนที่ไม่ย่อยแลคโตสด้วยนะครับผมเพราะเนื่องจากปริมาณน้ำตาลที่หลงเหลืออยู่ในเวย์โปรตีนเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับผมมันทำให้คนที่ไม่ย่อยแลคโตสเนี่ยสามารถที่จะรับประทานเวย์ประเภท isolate ได้นั่นเองนะครับผมแต่ concentrate เนี่ยมันยังมีคงมีน้ำตาลอยู่และคงมีจำนวนของน้ำตาลแลคโตสอยู่ระดับหนึ่งกินเข้าไปอาจจะท้องเสียได้สำหรับคนที่ไม่ย่อยแลคโตสนะครับส่วนเวย์ตัวไปอันสุดท้ายนั่นคือเวย์ hydrolyzed whey นะผมหรือว่า hydrolyzed whey เนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นเวย์ที่แบบเอาไปสกัดอีกอะทำให้แทบจะไม่เหลือเลยทั้งไขมันและก็น้ำตาลคือแทบจะเป็นศูนย์เลยด้วยซ้ำนะผมโปรตีนจะสูงมากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในสัดส่วนตรงนั้นนะผมซึ่งมันก็พ่วงมาด้วยราคาที่สูงมากๆนั่นเองและก็อัตราการดูดซึมของมันก็จะเร็วที่สุดด้วยนะครับและก็คนที่ไม่ย่อยแลคโตสก็สามารถที่จะกินได้เช่นกันนะครับผมทีนี้ถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำสองตัวแรกมากกว่านั่นคือ concentrate และก็ isolate มากกว่าเนื่องจากมันมีราคาที่ถูกกว่า hydrolyzed whey นะครับผม ในตัวของ concentrate เนี่ยถ้าเกิดเราไม่แพ้แลคโตสหรือว่าย่อยแลคโตสได้เนี่ยเราก็กิน concentrate ไปมันจะราคาถูกที่สุดแต่สำหรับคนที่ย่อยแลคโตสไม่ได้ก็กินตัว isolate นะครับผมอย่างตัวผมก็กินตัว isolate อยู่นั่นเองนะครับตัวผมนะครับผมกินนั่นก็คือจะเป็นตัวของ Myprotein นะครับผมผมกินของ Myprotein มาโดยตลอดนะครับผมเป็นเวลา สอง ปีกว่าๆได้แล้วนะครับผมซึ่ง Myprotein เนี่ยจะต้องสั่งจากเว็บของเขานะผมมันมีเว็บไทยนะผมแต่โกดังสินค้าหรือการส่งสินค้าเนี่ยจะส่งมาจากต่างประเทศนะครับผมซึ่งโกดังปัจจุบันนี้ก็จะส่งมาจากสิงคโปร์นะครับผมเดิมทีก่อนหน้านี้จะส่งมาจากอังกฤษนะครับผมซึ่งจะใช้เวลานานหน่อยแต่ปัจจุบันนี้ส่งจากสิงคโปร์ก็เร็วขึ้นกว่าเดิมพอสมควรแล้วจริงๆผมสั่งประมาณสักเจ็ดวันเนี่ยก็ได้สินค้าแล้วนะครับผมและยันก็มีโปรโมชั่นในการลดเยอะแยะมากมายเข้าไปดูได้เลยที่เว็บ Myprotein นะครับผมหรือลิงก์ด้านล่างใต้ description ได้เลยแล้วก็ใส่โค้ดของผมนะครับผม TOOMMP ก็ได้ลดเพิ่มไปอีกนะครับอ่ะทีนี้ในหมวดนี้คือเป็นหมวดของ whey protein เน้นๆเลยจะได้โปรตีนเป็นหลักมันจะเหมาะสำหรับคนที่ขาดโปรตีนหรือว่ากินโปรตีนในหนึ่งวันไม่ครบนั่นเองแต่อีกตัวหนึ่งที่ผมก็จะแนะนำหรือจะพูดให้ฟังด้วยนั่นคือในส่วนของประเภท gainer gainer เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ขาดทั้งโปรตีนและก็ขาดทั้งพลังงานด้วยโดยเฉพาะคนที่ต้องการที่จะสร้างกล้ามเนื้อหรือคนที่เป็นนักกีฬาด้วยและต้องการที่จะสร้างกล้ามเนื้อด้วยหรือเป็นนักกีฬานี่แหละแต่ขาดพลังงานด้วยนะผมเนื่องจากเขาฝึกหนักเขาอาจจะกินอาหารหลักอย่างเดียวไม่พอจะต้องเสริมพลังงานจากแหล่งอื่นๆเข้ามาด้วยก็ gainer ก็จะช่วยได้เนื่องจาก gainer เนี่ยจะมีโปรตีนอยู่ปริมาณหนึ่งด้วยและก็จะมีในส่วนของคาร์โบไฮเดรตอีกด้วยนะผมมันจะทำให้หนึ่ง serving ของเขาเนี่ยหรือว่าหนึ่งหน่วยบริโภคเขาเนี่ยจะให้พลังงานที่สูงมากอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยแคลอรี่ถึงเป็นหลักพันแคลอรี่เลยก็มีนะครับผมเพราะงั้นใครที่กินไม่พอทั้งโปรตีนและเรื่องของพลังงานสามารถใช้ตัว gainer เข้ามาช่วยได้นะผมทีนี้เราก็ลองไปอ่านพวกฉลากต่างๆดูด้วยนะผมว่าการผสมเวย์กับคาร์โบไฮเดรตที่ผสมในประเภท gainer ต่างๆเนี่ยเขาใช้เวย์ประเภทไหนผสมบางตัวก็จะใช้ประเภทแบบ concentrate ผสมก็สามารถกินได้ในกรณีของคนที่ย่อยแลคโตสได้แต่สำหรับคนที่แบบไม่สามารถย่อยแลคโตสได้เพื่อนๆก็ต้องไปหา gainer ที่ใช้พวก isolate หรือว่า hydrolyze ในการผสมกับพวกคาร์โบไฮเดรตตรงนั้นด้วยนะลองอ่านฉลากของมันดูก่อนที่จะเลือกซื้อนะครับผมเพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าจะเลือกมันยังไงดีและ gainer แต่ละยี่ห้อแต่ละแบบมันก็แตกต่างกันไปอีกนะผมมันจะไม่ได้ให้พลังงานที่เท่ากันอีกนะเพื่อนๆก็ลองดูว่าอ่ะอย่างเช่นยี่ห้อนี้ Myprotein อาจจะให้แคลอรี่อยู่ประมาณสักสามร้อยแคลอรี่อ่ะยี่ห้อนึงอาจจะได้สักหกร้อยแคลอรี่หรือยี่ห้อนึงให้พันแคลอรี่ก็เพื่อนๆลองดูลอง weight ดูว่าเราต้องการพลังงานมันขนาดไหนอะไรแบบนี้นะลองศึกษาดูให้เยอะนะครับผมหลายๆยี่ห้อเอามาเปรียบเทียบดูกับสิ่งที่เราขาดหายไปนะครับผมแล้วก็ซื้อไอ้พวกนั้นอะมาเสริมก็เน้นย้ำ gainer จะเหมาะกับคนที่ขาดโปรตีนและพลังงานนั่นคือคนที่ผอมมากๆกินได้น้อยและต้องการพลังงานที่มากขึ้นก็ gainer ช่วยได้หรือคนที่เป็นนักกีฬาที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อเช่นกันก็เอา gainer มาช่วยได้หรือเป็นนักกีฬาแต่ขาดพลังงานก็เอา gainer มาช่วยได้เช่นกันนะครับผมส่วนอีกอันเดี๋ยวผมจะพูดถึงด้วยนั่นก็คือ plant based ต่างๆ plant based เนี่ยมันก็จะเป็นโปรตีนที่สกัดเป็นผงนะครับผมมาจากพืชนั่นเองไม่ว่าจะมาจากถั่วลิสงถั่วเหลืองหรือข้าวอะไรต่างๆพวกนี้จะเป็นประเภท plant based ทั้งหมดจะไม่ได้เรียกว่าเวย์ นะครับผมก็จะเรียกตามชื่อของมันแหละ soy protein peanut protein rice protein หรือง่ายๆสุดก็คือ plant-based protein นะครับผมหรือว่าโปรตีนที่มาจากพืชนั่นเองแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะครับผมนั่นคือหนึ่งเลยคือเหมาะสำหรับคนที่เป็นประเภทมังสวิรัติไม่ต้องการที่จะทานเนื้อสัตว์ไม่ต้องการที่จะทานนมทานได้จะสร้างกล้ามเนื้อลดไขมันมันก็เหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดขาดโปรตีนไอ้พวก plant-based ต่างๆเหล่านี้มันก็จะเป็นประเภทที่ให้โปรตีนเป็นหลักอยู่แล้วเช่นกันนะครับผมก็เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับมันก็จะได้โปรตีนเป็นหลักอยู่แล้วนะผมก็มาช่วยเสริมโปรตีนที่เราขาดหายไปได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งคือ plant-based protein ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ย่อยแลคโตสเช่นกันบางคนกิน isolate แล้วก็ยังคงท้องเสียหรืออะไรต่างๆอยู่นะครับผมเพื่อนๆก็โยกย้ายไปกินประเภทของ plant-based protein ได้เช่นกันก็จะไม่มีปัญหานะครับก็ได้พวกสารอาหารต่างๆอะไรเนี่ยครบเหมือนกันสร้างกล้ามเนื้อได้ดีเหมือนเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับผมประเภทพวก plant-based protein เนี่ยก็จะมีประเภท gainer เช่นกันนะก็นั่นแหละลองศึกษาดูนะว่าเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนนะมีการเลือกหลากหลายมากๆนะครับผมสุดท้ายนี้ครับผมจะเน้นย้ำที่สุดของที่สุดเลยนั่นคือทั้งหมดคืออาหารเสริมเท่านั้นอาหารเสริมนะผมมันไม่มีทางสู้อาหารหลักได้อยู่แล้วหลักๆเลยนะผมมันมาจากความรู้ของเราก่อนเลยนะครับผมถ้าเรามีความรู้ที่ถูกต้องมีความรู้ที่มากพอนะครับผมเราจะเข้าใจมันนะครับผมเราอาจจะไม่ต้องไปยุ่งอาหารเสริมเลยก็ได้เราก็สามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้เช่นกันมีความสุขกับการออกกำลังกายมีความสุขกับการสร้างกล้ามเนื้อเราได้เช่นกันไม่ผิดเลยที่เราจะไม่กินหรือก็ไม่ผิดเลยที่เราจะกินอันนี้ก็แล้วแต่ขอให้เราเข้าใจมันก่อนก่อนที่เราจะไปเลือกซื้อสิ่งต่างๆนะครับผมและสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นคือเรื่องของการออกกำลังกายนั่นเองไม่ว่าเพื่อนๆอยากจะมีหุ่นดีแบบไหนจะ lean ขนาดไหนหรือมีกล้ามขนาดไหนเพื่อนๆทิ้งไม่ได้อยู่แล้วกับการออกกำลังกายนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ออกกำลังกายและจะไปกินเวย์โปรตีนเพื่อที่จะให้น้ำหนักลดหรือว่าไขมันลดหรือว่าจะกินเวย์โปรตีนเพื่อจะให้กล้ามเนื้อเราเพิ่มขึ้นได้มันเป็นไปไม่ได้นะผมคืออย่าไปหลงเชื่ออะไรแบบนั้นนะผมมันไม่ช่วยเพื่อนๆประสบความสำเร็จหรือว่าหุ่นดีได้อยู่แล้วนะถ้าเพื่อนๆไม่ออกกำลังกายและมัวที่จะไปกินหรือว่าพึ่งแค่อาหารเสริมอย่างเดียวมันไม่ช่วยนะครับผมออกกำลังกายเป็นหลักพยายามทำความเข้าใจความรู้เกี่ยวกับการกินให้ถูกต้องหลังจากนั้นคิดวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าเพื่อนๆจะซื้อหรือไม่ซื้อพิจารณาดูให้ดีนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอุปกรณ์ต่างๆในการออกกำลังกายก็สั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description ได้เลยนะครับผมหรือใครต้องการอาหารเสริมอย่างที่พูดไปตะกี้ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ลิงก์ด้านล่างได้ description เช่นกันนะครับของเว็บ Myprotein ใส่โค้ดผมตูม เอ็ม พี เข้าไปก็จะลดเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะครับผมและสุดท้ายสำหรับใครที่สนใจอยากให้ผมเป็นเทรนเนอร์ให้หรือว่าเทรนออนไลน์ก็ลิงก์ด้านล่างใต้ description เช่นกันนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์และเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย